นี่ ถ้าเอา in trend หน่อยเนาะพรหมลิขิตพรหมลิขิตพี่จ้าเพิ่งแอบดูช็อตเล็กๆใน TikTok มาอ่า พุตานเขาทำไมคะเนี่ยพุตานเนี่ยเขามีครบไหม ไหนเราลองมาเอาพุตานมาติ๊กซิว่าพุตานเนี่ยเขามีความจะเป็นผู้นำได้ไหม หน้านี้ขอช้านิดนึงนะเพราะมันสำคัญจริงๆนะคะอย่ามองว่าโอ๊ยไร้สาระนะถ้าจะไปมันจะต้องได้ได้ด้วยแบบเต็มร้อยเรามาติ๊กพุตานกันดีกว่าพุตานเขาจริงใจไหมเองจริงใจเนาะเขามีความจริงใจมากเขาข้ามภพข้ามมาเขาให้เกียรติกับผู้อื่นไหมโอ้โหอันนี้ โคตรตรงเลยเนาะเขาให้เกียรติกับทาสที่อยู่ในที่มาดูแลเขาสองคนนะจำชื่อไม่ได้นะเออมากๆเลยอ่ะเป็นตัวอย่างที่ดีในการให้เกียรติผู้อื่นนะเออ ให้เกียรติตัวเองเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะพุตานเขาเป็นคนที่มีบุคลิกที่ชัดเจนไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบอ่านี่ดีจังเลยได้ได้น้องพุตานมาเป็นตัวอย่างนะทุ่มเทเสียสละเป็นผู้ให้ก่อนรับรับผิดก่อนรับชอบอ่าอันนี้พี่จ๊ะอาจจะยังไม่ได้ดูทุกตอนก็เลยไม่รู้ว่าพุตานเขาได้ไหมนะข้อสองเนี่ย อืมได้ไหมแน่ แต่ข้อหนึ่งเนี่ยเขาได้เต็มๆเลยนะอ่าพอดีไปดูฉากนั้นพอดีเนาะ ข้อสามคิดบวกพร้อมเป็นผู้นำพาทีมไปในทางที่คิดบวก ก็มีนะเพราะเขาเนี่ยหลังจากที่แบบ รู้แล้วว่าไม่ได้กลับไป ไป ปัจจุบันน่ะเขาก็คิดอ่าสามสามกับสี่นี่เอารวมกันเลยนะเขาก็คิดบวกทำไม หาทางข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคว่าเขาจะอยู่ที่เมืองนี้ได้ยังไงถูกไหมคะอยู่ในภพนี้ได้ยังไงเขาก็ คิดธุรกิจขึ้นมาเลย <laughs> ก็คือปลูกผักทำอาหารรีสอร์ทเนาะ รู้สึกตอนล่าสุดนี่ยังไม่ได้ดูเลยเห็นไตเติ้ลว่าจะทำเครื่องสำอางขายอีกนั่นแน่เห็นไหมคะอ่านี่คือตัวอย่างที่ ที่ดีเลยนะเห็นภาพชัดเจนเลยนะอ่าสามสี่เนี่ยพุตานมีสองนี่ไม่แน่ใจเนาะเพราะยังไม่มีฉากที่ทำให้พี่จาแน่ใจนะคะ ต่อมาข้อห้าจิตสำนึกของความเป็นผู้นำเนาะคิดนอกโอ้โหอันนี้เขาชัดเจนมากเลยเนาะ เขา มีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดนอกกรอบตลอดเวลาในการที่จะใช้ชีวิตของเขาให้อยู่ในนี้ให้ได้นะคะแล้วก็มีความเป็นผู้นำนะก็คือแบบว่า กล้าแสดงออกกล้าแสดงความคิดเห็นเออเขามาจากเมืองเมืองปัจจุบันเนาะเขาก็ต้องกล้าเราประมวลผลและพุตานผ่านไหมผ่านหน้านี้ไหมโอ้โหเขาว่าผ่านเลยเนาะ มีแค่ข้อสองที่พี่จ๊ะยังไม่มั่นใจนะคะเพราะยังดูไม่ครบตอนหนึ่งก็ผ่านเห็นไหมเห็นได้ชัดเลยเขาให้เกียรติทาสในเรือนเบี้ยเขาสุดๆให้เกียรติตนเองด้วยเนาะ มีความจริงใจนะคะ สามกับสี่เนี่ยก็ชัดเจนเลยเนาะก็คือพอเขาเข้ามาอยู่แล้วเขาก็คิดไปในทางบวกว่าเขาจะต้องทำตัวยังไงใช้ชีวิตยังไงเห็นไหมถ้าเกิดเขาคิดลบคืออะไรเขาก็จะนั่งร้องไห้ทั้งวันอยากจะจะกลับแต่บ้านเกิดบ้านปัจจุบันเขาถูกปะแล้วก็นั่งซึมวนอยู่ในนั้นแหละวนอยู่ในปัญหาไม่มีทางออกนะแต่เนี่ยเขา กล้าเผชิญคิดบวกแล้วก็กล้าเผชิญปัญหาที่เจอไม่พอเขา advance ขึ้นอีกหาเอาปัญหาและอุปสรรคนั้นกลายมาเป็นโอกาสในการทำธุรกิจที่จะอยู่เมืองโบราณเนี่ยแหละเมืองอยุธยาดั้งเดิมเนาะ จะทำเครื่องสำอางขายจะทำพุตา restaurant เห็นไหมอ่าข้อห้าก็ผ่านเลยนะคะเนี่ย เราถ้าเรามีตัวอย่างเออหนังมันก็ดีเหมือนกันนะทำให้พี่จ๊ะยกตัวอย่างได้ง่ายขึ้นนะหน้านี้สำคัญอย่างที่บอกหน้านี้ถ้าไม่ผ่านไม่ต้องไปหน้าอื่นต่อนะคะเราไม่เราไม่โดดเด่นแน่กับตำแหน่งนี้นะโอเคไปแล้วนะคะ โอเคนะหน้านี้อย่าลืมนะเอ่อในกราฟวงกลมเนาะทักษะทั้งหมดทั้งมวลสิบกว่าทักษะวันนี้คือหนึ่งในทักษะในกราฟวงกลมใช่ไหมคะก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทักษะ ที่สำคัญลำดับสองเอเป็นทักษะที่สำคัญระดับสองรองจากทักษะบัญชีบริหารนะ ในทักษะนี้พี่จะแบ่งออกมาเป็นสามหมวดย่อยเอ่อสามหมวดหลักก็คือหน้าที่หนึ่งเมื่อกี้ mindset นะคะหน้านี้ให้ความสำคัญลำดับหนึ่งหน้านี้ถ้าไม่ผ่านไม่ต้องไปต่อเนาะ